อันดับหนึ่งนะครับ STM อุดรธานีครับ ขับโดยต้นคอมเร็วครับ กับเวลา 7.007 โคตรดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ว่าจะมาขอรับรถ ที่จะเอาไปทำรถแข่งในนามของโตโยต้าอุดรธานีถนนทหารครับ
ครับได้เลยครับคุณนัทรถจอดอยู่ฝั่งหน้านี้ครับผมเชิญเลยครับ ที่เราเตรียมไว้ให้ก็เป็น Revo Cab Z Edition นะครับ เกียร์ manual นะครับ เครื่อง 2004 นะครับ ซึ่งคุณนัทก็จะไปแปลงโฉม
ครับ
ให้สามารถแข่งไม่แพ้ใคร
ครับ
ครับผม
แล้วคนเรา
ออกดีครับ
รุ่นที่ทุกคนรอคอยในรุ่นของ Revo Big 10
ขอเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆที่ชอบสายแต่งสวยและสายแต่งซิ่งนะครับ ที่ชลบุรี
คนนี้ที่ถือว่าเส้นจะแดงผ่าแปดเลยทีเดียว
ครับ
สนามที่แล้วเกิดอะไรขึ้น
รถมีปัญหานิดหน่อยครับ
รถมีปัญหา
ครับ
สนามนี้มีปัญหานิดหน่อยไหมฮะ
ก็ระเบิดกลาง dyno ครับ
ออกไปขึ้น dyno มา
ไปขึ้น dyno มาเมื่อคืน
แล้วยกเครื่องเมื่อวาน
ประกอบเครื่องใหม่
วันนี้คิดว่าบึ้มไหม
ก็ติดเครื่องบ่าย 3ก็ run-in มาบนสไลด์เลยครับ
run-in บนสไลด์ run ยังไงวะพี่
ครับ ก็ติดเครื่องมาบนสไลด์ครับ
อ๋อ
STM อุดรธานีครับ อยู่ใน track B ครับ นี่ครับลีลาการ burn ฮะ
หมดอยู่แล้วยังไงไม่ทันอยู่แล้ว
นี่ครับ
run สองก็ไม่ทัน
พี่นัท STM อุดรธานีครับ
เพราะทุกที่นี่จะต้องแบบมีปัญหาตรงนี้อยู่แล้ว ถึงแม้จะ close track ก็ตามนะฮะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ยิ่งอากาศแบบนี้เนี่ยรับประกันได้ฮะ ความหนึบนี่ทำใจเลยฮะ
เฮ้ย60 ฟุตได้อยู่นะ 2.1
ไปดีเนี่ยนะไปเล่นไหมเนี่ย
เฮ้ยไปดี เฮ้ย 7.4 เลย
เฮ้ย
7.457 ครับพี่นัท STM อุดรธานีครับ
ATM เอาว่ะ
เอาเว้ยเอาเว้ย
เอาว่ะ เมื่อสนามที่แล้วไม่มีทรงทั้งคู่เลยครับแต่สนามนี้มีทรงทั้งคู่เช่นกัน มันต้องดูที่ battle แล้วครับ โอ้โหยังไงครับรถเลื้อยไปเลยครับเทอร์โบครับเอเทอร์โบแต่เอ็มออกตรงนะ
Track A ครับ 7.4 ครับ
โอ้โหมาดีมากครับตอนนี้ STM
Track B 7.8 ครับ พี่เอโดนะฮะ โอ้ย60 ฟุต
ไม่ดูต้นออกไฟดิ
M ดีกว่าฮะโอ้ต้นออก
ดูต้นออกไฟดิ
โอ้พี่ต้น 7.2 ฮะ
โอ้โห 7.2 กับ 7.97โอ้โหนี่ครับดูการเปลี่ยนครับปุ๊บมับปุ๊บมับปุ๊บมับ
Track B ครับ 7.6 ครับ
อาการนี้นี่ถ้าเปลี่ยนกันไวขนาดนี้นี่ขออนุญาตตรวจปัสสาวะหน่อยนะครับ <laughs> โอ้โหจริงๆฮะ จับตาดูให้ดีครับคู่ชิงที่หนึ่งครับสำหรับซุปเปอร์รีโว เบสเทอร์โบยามครับเบอร์หลัก5กับนัทเอเดียอุดรธานี โอ้โหต้นออกไปก่อนครับเบสตามครับยังไงครับ โอ้เอายืดแล้วยืดแล้วเกิดอะไรขึ้นเบส ต้นเข้าไปครับ 7.0 สถิติใหม่สำหรับวันนี้ครับ โอ้โหเบิร์ดหลัก5เข้าไป 7.474 ครับ สถิติใหม่จริงๆครับเวลาลงเรื่อยๆฮะเวลาดีที่สุดสำหรับวันนี้เลย STM อุดรธานีครับขับโดยต้นคอมเร็วครับกับเวลา 7.007 โคตรดี อันดับที่1ครับสังกัดSTM อุดรธานีนะครับกับเวลาสถิติเวลานี่คือแบบ top เลยครับ ดีที่สุดในวันนี้เลยนั่นคือ 7.007 ครับมาเป็นอันดับ1ครับ เอาละครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของงานนี้ครับกับงาน Hilux Revo ชลบุรี Drag Day ครับ และต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณอภิวัฒน์วงศาโรจน์นะครับผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์รถกระบะ Hilux บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดไว้ในโอกาสนี้ด้วยครับขอบพระคุณจริงๆครับ
เออออกดีครับ
รุ่นที่ทุกคนรอคอยในรุ่นของ Revo Big 10
รับรองงานนี้สนุกแน่นอนครับผม
แล้วพบกันที่งาน Racing Mania สนามสุดท้ายของปี วันที่ 18 ธันวาคมนี้
นี่ครับ STM อุดรธานีครับ Track A ครับ จับมนตรีดีเซลครับ SCG สยามเซ็นทรัลกลาดนี่
ช็อตนี้นี่น้องๆอยากเห็น
นี่ครับอันนี้ STM อุดรครับ โตโยต้าอุดรธานีครับ
เป็นสปอนเซอร์เป็นเจ้าของรถด้วยนะ
อ๋อเป็นเจ้าของรถเหรอพี่เอก
ใช่ สุดเสียงจริงๆครับ
นี่ครับ STM นี่ดีกรีแชมป์เก่าจากสนาม หนองคอชลบุรีนี่ฮะมาดูกันครับต้นคอมเร็ว
อ๋อต้นคอมเร็วครับต้นคอมเร็ว
ว่าพี่นัทซื้อตัวยาวแล้วแหละดูจากรูปเกมแล้ว
นี่ฮะ ยิ่ง200นะจริงเด็ดเลยตัวนี้
ไปแล้วครับจับออกไปก่อนครับดีเซลครับพี่นัท
เอา นิดหนึ่ง
STM
ATM
ยุ่งแล้วฮะ
พี่นัทเกียร์หรือเปล่า ไม่ใช่นะ โอเคดูดิ service หน่อยเป็นอะไร เรามาต่อกันนะด้วย run ที่ 2 ของ STM อุดรธานีครับนัด STM ฮะขับโดยต้นคอมเรล เฮ้ยมันเอาเว้ยมันเอาเว้ยรอบนี้เว้ย เมื่อรอบที่แล้วนี่ STM ไม่มีเวลาใช่ไหมอัน เป็น DNF ไปนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
รันนี้ต้องเอาแล้วครับสำหรับพี่นัท STM อุดรธานีฮะ
เมื่อสนามที่แล้วเนี่ยเป็นแชมป์นะ เป็นแชมป์สนามที่แล้วนะครับใน201เมตรคราวนี้มาดู402เมตรของ STM มากกับต้นคอมเร็วดู เม้นถึงอันฮะจะด่าอันเนี่ยด่าผมเลย
แต่ ถ้าด่ามาด่าผมครับผมชินแล้วครับ มาดูกันรันที่2จาก STM อุดรธานีครับ
ไอ้ต้น ไอ้ต้นไอ้ต้นเล่นนัดแล้วครับ
นี่ครับก็เป็นจาก performance ที่ค่อนข้างสูงครับสำหรับ การอัปเกรดเครื่องยนต์ให้มีแรงม้าเยอะๆครับและยางที่หนึบครับ
น่าจะเผาละตอนนี้
นี่ฮะ ก็เผาแล้วครับตอนนี้
ไม่เผาก็เกียร์แต่ผมว่าเกียร์ว่ะ พี่นัทเกียร์หรือเผาถ้าเกียร์ยกมือเผา
ด้วย เผา เอาโหระพาแทน
โอ้น่าเสียดายแชมป์เก่าผมจริงเลยไอ้ต้นเอ้ยมึงทำอะไรพี่เขาเนี่ย